เลยเลย
เออ
สู้เหรอ สู้เหรอสู้เห
พี่เดี๋ยว
มา
รอ
เรา
สู้ดิ
สู้เหรอฮะ
ฆ่ากันตายเดี๋ยวแอดมินวาร์ปมาแน่เลยอะ
เออสู้เหรอลุงสู้เหรอ
เฮ้ยมัน
สู้เหรอ
เออ เออ
เอ้ยปิวปิวตายไม่ตายไม่ตาย
ยังไม่ตาย
สามดิสามดิปิวปิวปิวไปไหนแล้วโอ้ยปิวโอ้ลุงหาย
เออ อย่าให้บั๊กสิโถ่เอ้ย
นี่นี่นี่ เอ้า
เดี๋ยวมันหาเนื้อไม่เจอ
ชิบหาย ชิบหาย บัก ไม่นะลุง
โอ้ยเสียเนื้อเลย
ศพอยู่นี่ครับ ผมเห็นเซิร์ฟอยู่เนี่ย
ศพศพ
ฆ่าเด็กตีดิตี
ไม่ต้องซ้ำซ้ำก่อนต้องต้องซ้ำก่อนนะผมไม่เห็นนะ
ซ้ำ
รีไวโวครับ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ยิงได้ไหม จามได้ไหมครับ
ยิงเลยครับยิงเลย
ผม
ผมผมไม่เห็นศพผมไม่เห็นศพ
ยิงเลยมัน ยิงเลยมันจะได้แต้มยิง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 
ให้ผมยิงอะพี่
มีมีปืนไหมครับ
ยิงยิง
มีครับ เอามาด้วย
ยิงเลยครับยิงเลย
เสียดายแต้ม ยิงเลย เออ
อือโอ้โห
ไหนศพ
ได้ไป
ฝนตก
อยู่ไหนอะ
สี่สิบ
ผมไม่เห็นศพว่ะ เห็นศพไหมครับ
ให้ไอ
ครับพี่
เห็นศพไหมครับ
ไอหั่น ไอหั่น
หันพี่เหรอผมปวดฉี่อะ
ใช่ใช่แล้ว
นี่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 ผมผมผมดรอปขวานให้
ได้ได้ได้ เห็นได้ยังครับผมมีขวานครับแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมหั่นให้
หั่นออกมาแล้วก็แล้วก็ดึงดึงเนื้อออกมา
พี่เวลาหั่นกดยังไงอะเดี๋ยวนะ
ครอบครับ
ชอบชอบแล้วมันไม่ได้อะพี่เดี๋ยวนะมันไม่ขึ้นเพราะผมไม่ได้ถืออาวุธหรือเปล่า
ชอบครับ
เฮ้ยมันมันบั๊กครับมัน
ใช่ มันบั๊กเดี๋ยวลูกพี่ไปเ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เรียบร้อยศพบัก
ตะ
เดี๋ยวนะครับ
เข้าเสียเนื้อเลย
โอ้ยจะกินอะชอบได้แล้วชอบ
เอ้
นี่ไงเจอเจอ
ได้แล้ว
ย
ชอบได้แล้ว
ลุงเจอเอามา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 
ชอบ
ผมเห็นผมผมเห็นตัวลุงล่องหนด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
เรียบร้อยพี่โอ้โหเนื้อกระจุยกระจายแต่กระเด็นเลย เห็นไหมครับ
เอาออกมากองลุงก่อนครับผมเห็นนะครับแต่ว่า มันติดติดอยู่
อ๋อ
ออกมาลองออกมากองกองแล้วครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมใส่ในหีบไหมครับ ใช่ใช่ น่ากลัวมั้ยพี่ ไปคุกกิ้งหน้าบ้านไหมครับหรือว่าจะทำตรงนี้เลย
หน้าบ้านเอาเอาเอามาหมดแล้วใช่ไหมครับ
มาหมดแล้วครับมีในตัวผม
ไปไปหน้าบ้านผมเลยครับ
เฮ้ยผมเป็นอะไรไม่รู้อะเอ้าฉี่นะซื่อเฉียวดิ
ผมอยู่บ้านผมนะ
โอ้เป็นน้ำเลย ครับได้ครับเดี๋ยวผมตามไป
ตรงนี้เลย ลุงผมขอกล่องว่างๆกล่องหนึ่งนะครับเอาไปใส่เนื้อ
เอาเลยเอ้ยเดี๋ยวทำทำรังให้
เอ๊ะลังกันเนี่ยไม่มีของเนี่ยผมเอาลังนี้ไปเลยแล้วกัน
อ๋อ เออเออเอาไปเลยไปเลย
มันมันมีเสื้อผ้าอยู่อะเสื้อผ้าของลุงอะเนี่ยเอาดับก่อน อ่ะ
ผมเอาใส่หีบนี้ไว้นะครับ
เอ้ผมผมเดี๋ยวผมลากลากลากมาบ้านผมเลย
โอเค พี่สมคิดเอาโต๊ะไปวางข้างบนได้ไงเนี่ย เออ
ผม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 ขึ้นไปวางเอง
เก่งจังเลย
<laughs> เนี่ยครับวางไว้ตรงนี้ครับเอาเนื้อใส่นี่เลยครับ
เนื้อมนุษย์ ได้เลย
ปวดฉี่ฉี่ก่อน
มันน่ากลัวไปด้วยนะพี่นะ
ได้
โอเคสุกเรียกผมด้วยนะ
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่ท่าเรือผมไม่เข้าใจเลยทำไมเนื้อมนุษย์ตกเต็มเลยครับ
ห้าทับสิบ
มีประมาณหกเจ็ดศพได้เลยอะ
ก็น่าจะมีพวกนั้นแหละครับเขายิงกันเองแบบทำเนื้อคนกินกันเอง
อ๋อ ไม่น่าเหรอ เนื้อมนุษย์ ทอดกรอบ